วงจรจะมีอยู่
เป็นเป็นยังไงบ้างคะเท่าที่เราตรวจสอบ
ก็มันจะเป็นแผง นี่ครับดูได้เลย อันนี้มันอันนี้ระบบควบควบคุมนะครับควบคุมวงจรที่ระบบฉีดน้ำของเรานะครับ ตอนนี้ก็ใช้การไม่ได้เสียหายระบบควบคุมมันโดนตัดสายไฟหมดกล่องควบคุมก็ไปหมดเลยครับ ตอนนี้
อือฮึ
เสียหายโดนทุบโดนกระจายแตกต้องต้องเดินเดินระบบสายไฟใหม่ทั้งทั้งคัน แล้วก็พวกกล่องควบคุม อี ซี ยู กล่องกล่อง control ตรงนี้เสียหายหมดเลยครับพวกฟิวเฟอร์หรือกระจายออกหมดเลย
อืม
อืม
ครับ
อืม
เท่าเท่า เท่าที่เราตรวจสอบดูค่ะความเสียหายในครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีการซ่อมแซมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะซ่อม
คืออันเนี้ยถ้าซ่อมเนี่ยมันก็ต้องไปซ่อมซ่อมแบบซ่อมใหญ่เลยครับซ่อมแบบ
อืม
ถ้าจะประเมินแล้วก็น่าจะเป็นน่าจะทั้งคันนะครับ เพราะว่า
อืม
ระบบไฟมันไปทั้งคันหมดแล้วครับ
อืม
ระบบควบคุมมันมันก็ควบคุมรถทั้งคันถ้าเกิดระบบควบคุมไฟมันเสียเนี่ยมันก็ไปทั้งคันนะครับ มันก็จะลามไปหมดไม่ใช่ว่าเราเห็นแค่นี้แล้วเป็นแค่นี้มันไม่ใช่
อืม
มันอาจจะเป็นแค่นี้แต่ว่ามันมีผลกระทบต่อตัวอื่นด้วยครับมัน
อืม
อืม
เป็นมันเป็นผลกระทบไปหมดเลย
อืมอืม
ครับ
อย่างอย่างรถนี่คันหนึ่งนี่มูลค่าประมาณเท่าไหร่ฮะ
อืม
โอ้ต้องถามท่านรองครับรถคันนี้น่าจะเป็นหลายล้านอยู่มั้งครับ
อืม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 
หลังจากนี้จะเอารถไปเก็บอย่างนี้หรือว่านำไปส่งซ่อมเมื่อไหร่
ก็นี้แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาครับวันนี้ผมก็มีหน้าที่มาตรวจสอบดูเบื้องต้นว่าความเสียหายมันมันเป็นอะไรบ้างรถ